โอ้โหทำไมหมาถึงใส่ชุดแบบนี้ได้ โอ้นั่นไม่ใช่หมานี่ ดูนี่สิเบลล่า ฉันว่าฉันอยากเปลี่ยนโฉมตัวเองสักหน่อย ฉันว่าจะตัดผมละ เออ นี่เธอจะตัดผมให้ฉันเหรอ ฉันว่าเธอน่าจะทำได้มั้ง ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอตัดผมได้อะ นี่เธอรู้จริงๆใช่ไหมว่าต้องตัดยังไงอะ แหง่อยู่แล้ว กรรไกรอันเบ้อเริ่มนี่มันใช้ตัดผมได้จริงๆหรอ บางทีฉันไม่ทันคิดให้ดีก่อน โอ้ไม่นะ ฉันควรตัดมันจริงๆหรอ วิกกี้ หยุดก่อน อย่าตัดนะ ฉันเสียดายผมอะตัดไม่ลงหรอก อ้อแต่ถ้าไม่ลองเราก็ไม่รู้นะ แย่จัง ฉันว่าเธอต้องดูน่ารักเหมาะกับผมสั้นแน่ ให้ฉันลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ แบ่งผมชั้นล่างออกมาแล้วถักเป็นเปีย ถักไปจนถึงปลายผม แล้วใช้หนังยางเส้นเล็กมัดไว้ แล้วนำผมส่วนที่เหลือออกมา มัดหลวมๆด้วยยางมัดผม เรามากันได้ที่ครึ่งทางแล้ว จากนั้นหยิบเปียขึ้นมา แล้วพันไปรอบยางมัดผม ใช้กิ๊บดำติดให้มันอยู่กับที่ อาจต้องใช้สองตัวนะถ้าคุณผมหนาหน่อย จากนั้นม้วนมันลงไปข้างล่างแบบนี้ แค่นี้ คุณก็ได้ผมบ๊อบสุดน่ารักแล้ว เดี๋ยวฉันถ่ายรูปให้เธอดูนะ เธอต้องชอบแน่ๆเชื่อสิ นี่ไง ว้าว ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอไม่ได้ตัดมันจริงๆอะ น่ารักมากเลย ฉันก็ดูเหมาะกับผมทรงนี้เหมือนกันนะ งั้นฉันจะทำทรงนี้ไปสอบใบขับขี่ดีกว่า หรืออย่างน้อยก็ถ่ายเซลฟี่เก็บไว้เก๋ๆ ฉันมีอะไรให้ทำเยอะเลย ไปก่อนนะ บายจ้าเบลล่า ในแต่ละวันผู้คนนับล้านบนโลกล้วนต้องทำผมของตัวเอง แต่เรื่องที่ดูเหมือนจะง่ายเหล่านี้ กลับสามารถกลายเป็นหายนะได้อย่างแท้จริง แต่ไม่ต้องห่วง เรามีเคล็ดลับการทำผมดีๆมาฝาก ซึ่งจะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นอีกเป็นกอง วันนี้วันเสาร์ แล้วมันก็หมายความได้อย่างเดียวนั่นก็คือ วันทำความสะอาดบ้านไงล่ะ หมอนอิงพวกนี้น่าจะต้องฟูหน่อยนะ ฝุ่นมาจากไหนนักหนาเนี่ย ข้อความวิกกี้ ฉันไม่มีทางพลาดปาร์ตี้เธอเด็ดขาด เฮ้ย ทำไมฉันดูเยินขนาดนี้เนี่ย นี่ฉันควรเรียกช่างทำผมมาดีไหมนะเนี่ย อยากมีทรงผมน่ารักน่ารักไปปาร์ตี้บ้างอะ แต่บางทีฉันก็อาจทำเองได้ งั้นเรามาเริ่มทำผมไปปาร์ตี้กันเลย อุ๊ปส์ อย่าฉีดน้ำมากเกินไป ตอนนี้ให้เชือกนี้ร่ายมนต์ได้เลย เริ่มจากใช้ยางรัดที่ด้านหนึ่งก่อน จากนั้นให้มัดเป็นเกลียวที่อีกข้าง มัดลงไปจนสุดปลายผม และเมื่อเสร็จแล้ว ตลบมันขึ้นมาแล้วม้วนเป็นก้นหอย ที่ปลายผ้าจะช่วยมัดให้มันอยู่กับที่ได้ ดูสิอย่างกับ cinnamon roll เลย ระหว่างรอคุณสามารถทำงานบ้านไปด้วยได้ ฟิว ทำความสะอาดนี่เหนื่อยจริงๆเลย โอ้ ดูเหมือนผมฉันจะได้ที่แล้วนะ ไหนดูซิว่าเทคนิคนี้ work ไหม เกือบเสร็จแล้ว โดยไม่ต้องใช้ความร้อน เบลล่าก็สามารถทำลอนผมสุด perfect ได้ สวยใช่ไหมล่ะ รอก่อนเหอะทุกคนในงานต้องทึ่งแน่ แล้วอย่าลืมเปลี่ยนชุดด้วยล่ะ เลิศมากแม่
ฟู่นอนหลับสบายจริงๆเลย เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ทำไมฉันดูเหมือนอีเพิงเลยนะเนี่ย ไม่มีอะไรที่หวีช่วยไม่ได้ โอ๊ย พันกันหนักเลยนะเนี่ย โอเค ตรงนี้ได้แล้ว ดูเหมือนจะดีขึ้นนะ เวลาเป็นนาทีเลยล่ะ เธอเหรอโซเฟีย ลาน่าถึงเวลาไปแล้ว ฉันเพิ่งหวีผมเสร็จเอง เข้าใจนะ การหวีผมเป็นอะไรที่จริงจังเลยล่ะ ฉันต้องการเวลาอีกสักหน่อย เหนื่อยจัง ฟู่ ได้กลับบ้านสักที โซเฟีย อ้า พระเจ้าลาน่า เป็นอะไรเนี่ย เธอควรยอมรับนะว่าเราทุกคนต้องแก่ขึ้น เป็นเปียที่ perfect มาก หนังยางอยู่ไหนนะ จำได้ว่าอยู่ในนั้นนะ เฮ้ย ไม่มีอันไหนใช้ได้เลย ฉันอยากได้ผมเปีย ใต้นี้มักมีหนังยางเส้นสองเส้นอยู่นี่นา yes โอ้จะขาดแล้วนี่นา ทำไมนะ ช่างเถอะ แต่ฉันต้องไว้ทรงเดิมๆตลอดสินะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าอเล็กซ์ให้ดอกไม้ฉัน สวยเนอะ เฮ้ ร้องไห้ทำไม ไม่เป็นไรนะ อยากช่วยจังเลย ริบบิ้นนั่น เธอใช้มันผูกผมได้นะ นี่น่ารักกว่าหนังยางตั้งเยอะนะ เดี๋ยวฉันทำให้ดู แบ่งผมสองช่อจากผมบริเวณใกล้หน้าของคุณ แล้วเอาริบบิ้นสอดไว้แบบนี้ ทีนี้ก็ผูกเลย จากนั้นแบ่งผมสองช่อแบบเดิมแล้วมัดมัน โดยใช้ริบบิ้นที่ผูกไว้ตอนแรก อย่าเพิ่งทำโบนะ เรายังไม่เสร็จ ทำแบบนี้อีกครั้ง นั่นแหละ ผูกไว้เลย แต่ครั้งนี้คุณสามารถผูกโบได้เลย เรียบร้อย สวยใช่ไหมล่ะ ถ่ายรูปให้ฉันดูหน่อยสิ เห็นไหม ผมยาวก็มีข้อดีของมัน ลองดูซิ เยี่ยมไปเลยโซเฟีย
เคยนั่งกินขนมอยู่แล้วจู่ๆก็พบกับความงามที่ทำให้อ้าปากค้างหรือเปล่า โห ดูสีสวยๆพวกนั้นสิ เจ๋งสุดๆเลย เธอทำผมแบบนี้ที่ไหนอะลาน่า ฉันอยากรู้ จะต้องไปร้านทำผมทำไมกัน ในเมื่อเธอมีอายแชโดว์สีฟ้าอยู่แล้ว แค่ถูอายแชโดว์กับผมแบบนี้ ว้าว ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะง่ายอย่างเงี้ย ชอบสไตล์ของเธอมากเลย จะให้ฉันพูดว่าไงดีล่ะ ก็ฉันเจ๋งไง เคยสงสัยไหมว่าคุณจะดูเป็นยังไงถ้าม้วนผมหยิกลอนเล็ก เออ จะทำให้ผมดูเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนะ เอาล่ะ ไม่มีเวลาไหนจะดีไปกว่าตอนนี้แล้วในการลองทำลุคนี้ดู ฉันแค่จะใช้ที่หนีบผมแล้วก็ม้วนผมแบบนี้ เฮ้ย มันไม่ work เลย โอ้ เฮ้ย ฉันขอใช้กระจกนี้ด้วยนะ ถ้าเธอไม่ว่าอะไร เฮ้ย จะว่าอะไรไหมถ้าฉันขอยืมดินสอเขียนตานั่นแป๊บนึงอะ ผมหยิกจ๋า ฉันมาแล้ว แค่ม้วนผมหนึ่งช่อรอบดินสอแบบนี้ เราใช้มือข้างที่ว่างกดที่หนีบผมตรงผมที่ม้วนไว้รอบดินสอ ว้าว ดูนี่สิผมหยิกของจริง แค่ไม่นานคุณก็ทำให้ผมหยิกทั้งหัวได้แล้ว ว้าว ผมเธอดูเจ๋งมากเลยโซเฟีย โอ้ นี่ฉันคืนดินสอเธอนะลาน่า ว้าว โซเฟีย เธอทำผมได้เหมือนในรูปเป๊ะเลย และตอนนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ได้เวลาเซลฟี่แล้ว
โว้วเธอได้ส่องกระจกบ้างหรือเปล่าลาน่า ดูเหมือนวันนี้ทรงผมของเธอจะดูแย่สุดๆเลย แต่ไม่ต้องห่วงสาวมั่นคนนี้เธอมีวิธีแก้ปัญหาที่ฉลาดมาก คุณรู้หรือเปล่าว่าการใช้แปรงสีฟันกับสเปรย์แต่งผมสามารถช่วยจัดทรงผมให้เข้าที่เข้าทางได้ใช่แล้วแค่นี้ผมก็เรียบลงไปในพริบตา ได้เวลาเรียนกันแล้วใช่ไหมพวกเรา นี่ฉันคิดไปเองหรือเปล่านะว่าเป้สองใบนี้มันดูเหมือนกันเดะ โถเอ้ยฉันคิดว่าเป้ใบนี้จะไม่ซ้ำกับใครในโรงเรียนแล้วเชียวนะเป้งี่เง่าเอ้ย โอ้โอ ดูเหมือนสาวสองคนนี้จะไปช้อปปิ้งที่ร้านเดียวกันมาเลยใช่ไหมเนี่ย พวกเธอดูเหมือนออกมาจากพิมพ์เดียวกันเป๊ะเลย นี่เธอสังเกตเห็นไหมว่าแม้กระทั่งทรงผมของฉันวันนี้ก็ยังเหมือนของเธอด้วย พอเลยฉันจะไม่ทนอีกต่อไป แม้ว่าฉันจะซื้อเป้ใบใหม่ตอนนี้ไม่ได้แต่ฉันสามารถเปลี่ยนทรงผมของตัวเองได้สำหรับวันนี้หลังจากมัดผมหางม้าแล้วก็ใช้ที่ม้วนผมนี้ทำลอนผมทีละช่อเล็กๆทำค้างไว้สักสิบวินาที แล้วคุณก็จะได้ลอนผมที่ดูดีในพริบตา เป็นการแปลงโฉมที่รวดเร็วมากเย่ลาน่าเธอดูสวยแปลกตาไปจากเดิมทีเดียว โอเคทีนี้มาลองดูใหม่นะ ว้าวผมเธอสวยมากเลยอะทำไมเธอถึงทำได้เร็วขนาดนี้หรอ เอ่มก็ใช้แค่ที่ม้วนผมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองน่ะ สาวๆมักจะรู้วิธีการทำผมอย่างรวดเร็วเพื่อเปลี่ยนลุคใหม่ของตัวเองได้เสมอ